แต่เช้าจะเตรียมตักบาตร สองชุดของลุงพลชุดหนึ่งอะ
อืม
ใส่ดอกไม้ให้ลุงพลยัง
อืมวันนี้เก็บมากันดอกไม้
แล้ว
แต่หน้าอันนี้จะไปแย่งหัวเปิ้น ก็ไปเก็บมัน
รอพระ พระมาหกโมงสิบห้า
อันนี้หกโมงอ่ะ
เช้า
ลืมพันตั้งอีก
หกโมงแล้ว ไป คุณมงคล นั่งรอตักบาตรอยู่ มีหมูทอด ข้าวเหนียวหมูทอด
อืม
นี่ก็
อืมข้าวเหนียวหมูทอด
เสียงนกการ้องเจี้ยวเจ้าเลย
ดอกงามงามแล้ว
ใครที่นี่ละ
ดอกแก้วเนาะ
เช้าแล้ว
ดอกพุด
นี่เลย คุณ โชคเก้าชั้น
ไม่ใช่จะมาได้เอาของยายมาได้
ค่ะพี่พลพามายัง เปิดประตูบ้านรอพระ
ไม่เอานั่งนี่เลย ก็เอาพ่อมา
มาแล้ว
เอาพ่อมา
<laughs> เก้าอี้ประจำตำแหน่ง
เออ ให้แม่มานั่งว่าเพราะว่าพี่พี่จะไป
เนาะ
พี่จะใส่ฝั่งโน้นไปกับ
อ่ะ
ป้าไหม ป้าไหมจะใส่ก็เดี๋ยวเดินข้ามไปหาแกเลย
พระวัดอยู่ทางไหนอะพี่พี่พล
ทางเข้าเนี่ยแต่ว่าทางโน้น
ข้างใน ข้างในนู้นเหรอ
มาทางโน้น
อ๋อมาจากนะนั่นน่ะ
วิ่งอ้อมไปทางโน้นอ้อมไปข้างหลัง
เหมือนเห็นสีเหลืองๆมาละ
เออ คนอ้อมมาหน้าบ้าน
น่าจะได้ ได้แฟนกัน
ทีนี้รถลุงพลหล่อเลย
ฮะ
เออในหมู่บ้านแต่ละบ้านไปดับไฟวับแวมเลยค่ะ
เออเออ
จะปีใหม่แล้วเนาะ
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ไปดับไฟกัน
เออแล้ว แต่ว่าค่าเสียหายอีกหกพัน
ได้เท่าไหร่นะ
หกพัน
เข้าไปกี่เดือนอ่ะ
สิบตอน
เดี๋ยวมารอละ
ใส่อาจารย์มา เดินหาป้าไหมนู่นเลย
หลวงพ่อกำลังมาแล้วโอ้
เอาแค่ใส่คนเดียว
หลวงพ่อมาแล้วค่ะ หลวงพ่อมาแล้ว
นั่งรอนั่ง
หลวงพ่อมาแล้ว
พูดมาเลย เอาละ
เอาเลยครับ
มาละมาละ
อืม
ไม่เจอแสงหมดนะไปก็รู้น้อย
นิมนต์แล้วค่ะ
นี่จะไม่เห็นข้างๆไง เห็นข้างหลังนั่นแหละ
อีบอกนี่ไปยืนบัง
ข้างหลัง
มันมืด
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ <coughs> โยมกรวดน้ำป่ะ
จะกวดเลยไหมแม่
กรวดเลยกรวดเลย เสร็จทีเดียวจ้ะ
นี่นะ
วาปุลาปุริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิตันโตสาเพปเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยะถามณิโชติ ยะโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เอกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง โอตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง รุ่งเรืองจ้าเดินทางขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกประการเทอญ
สาธุ ไปบ้านหนูแล้วค่ะ
ไม่พอใจว่า
อภิวาทนาสีริสนิจังโอตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลัง
ข้าวแต่มืด
พอพอก็จะหมดก็ได้มาอีกแล้ว
เหนียว ข้าวเหนียวหอมหอม เสียงนกเสียงการ้อง
น่าจะใช่นะน่าจะรถเข็นเอารถที่นี่
ก็คงจะไปหลายสายมั้งถ้าก็คง
ไม่ไม่พระ ใช่แบ่งสายกันไง
นั่นแหละ
บางบางสายก็ไป อีกองค์นึงก็ไป ไอ้นั่น
ถ้าคนไม่เยอะเนาะ
อีกองค์หนึ่งก็ไปสาย ซอยซอยอื่น ซอยเก่าเนาะ
อย่างพระวัดกลางอีสาน สงสัยอยู่ในบ้านหลังนั้นมั้งหลังที่ไม่มีคน
ไม่รู้ว่ามันอยู่ อยู่บ้านนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาจะโผล่มาแบบ
มันต้องจะอยู่บ้านที่ไม่มีคนแหละเอาลูกไปทอด
โผล่มาแบบเราไม่ไม่เห็นไง
เออ
ว่ามาจากไหน ตกใจใหญ่เลย
อ๋อ
<laughs> เหมือนกัน
นึกว่านึกว่ามา
เออบอก ทับทิมมันขึ้นรถมาเหรอยะหมอนอย่างเงี้ย
แพรโตมากแล้วดิ
สูงอย่างเดียว ขายาวมาก สูงกว่าหนูอีกอ่ะ สูงกว่าหนูสูงกว่าย่า
ใช่ ดีแล้ว
เป็นไงลูก แมว
เยอะ
มองนะ
หุ่นแม่เขาอ่ะ
นี่ก็ยายอะไร
แมวแมวหยุดเลย
นั่นไงอาหารเธอน่ะในจานนู่น
จานนู่นจานนู่นนู่นเดินหน้าอีกเดินหน้าอีกนู่นนู่นลูกนู่น ไปเลยไปเลยเดินหน้าไปเลย นู่นอาหารนะอาหารอยู่นู่นในจานนู่น
แต่ลูกมันจะกลัวคน
ไปเลยไปเลยกินเลยลูก เดินไปเดินไปเดินไปอีกนิดนึง
พี่พลบอกว่ามันวิ่งหนีใช่ปะ
นั่นถึงแล้วถึงแล้วกินเลยกินเลยอร่อยปิ๊ดปิ๊ด
ไม่กินไม่กินไม่มีปลา
ก็กินปลา
มีปลา เมื่อวานมันก็กินไปเยอะนะกินไปเกินครึ่ง
เช้าเช้ามา
ไปเอาได้มา ถ่ายมามักเลย
โชคเก้าชั้น มาดูใกล้ๆเลยครับ